ด่วนวิ่งเก็บของวุ่นกลางดึกเกิดน้ำป่าไหลหลากท่วมด้านอุตุเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก 30 จังหวัดวันนี้ฝนมากสุด 70% 3 ภาคพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิพรลูกพิลาชัยทาง Facebook ประจำอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมในช่วงเย็นซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักฝนตกหนักมากจากแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นหลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่ฟ้าฝนเมืองไทยภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่อุทัยธานีฝนตกหนักบ้านไร่เจอน้ำป่าไหลหลากช่วงดึกที่ผ่านมานะคะ จังหวัดอุทัยธานีเจอฝนตกหนักน้ำป่าทะลักท่วมอำเภอบ้านไร่ปานัชชาตั้งศูนย์ช่วยเหลือแล้ว 19 ตุลาคมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดอุทัยธานีช่วงเย็นนะคะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบ้านไร่เกิดฝนตกหนักมาตั้งแต่ 16 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาเนื่องจากสภาพในพื้นที่ของอำเภอบ้านไร่เป็นพื้นที่ภูเขาเป็นส่วนใหญ่เมื่อฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้ภูเขาอุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหวนะครับเกิดน้ำป่าไหลทะลักลงมาในที่ลาดเชิงเขาโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ในเขตเทศบาลตำบลบ้านไร่ทำให้มีระดับน้ำท่วมสูงถึง 80-100 เซนติเมตรบางจุดระดับน้ำท่วมเกือบมิดล้อรถยนต์กระบะที่กำลังสัญจรอย่างยากลำบาก นอกจากนี้แล้วน้ำป่าที่ไหลทะลักลงมาจากภูเขายังไหลลงมาท่วมอาคารบ้านเรือนและร้านค้าทั้งตึกแถวในเขตเทศบาลตำบลบ้านไร่จนตั้งตัวไม่ทันเก็บของที่อยู่ในบ้านเรือนขึ้นสู่ที่สูงกันไม่ทันนะครับได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนับร้อยหลังคาเรือน ทางด้านของ Facebook สนามคาเฟ่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นร้านอาหารในเขตพื้นที่อำเภอบ้านไร่ได้โพสต์ภาพน้ำทะลักท่วมบริเวณร้านค้าพร้อมทั้งระบุข้อความขอความช่วยเหลือว่าเช็คยอดสนามคาเฟ่มีผู้ติดอยู่7ชีวิตไม่สามารถนำออกมาจากพื้นที่ได้เนื่องจากกระแสน้ำแรงมากและพัดเกือบ2ชีวิตลอยไปกับคลองในระหว่างพยายามออกจากพื้นที่ขอให้ทุกคนปลอดภัยทางด้านของปานัชชาไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีได้ลงพื้นที่ตั้งศูนย์ช่วยเหลือประสานงานน้ำท่วมบริเวณอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีพร้อมแจ้งเบอร์โทรศัพท์ประสานงานเพื่อขอความช่วยเหลือขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากข่าวเวิร์กพอยต์ 23 และคลิปภาพจากคุณนกวิภาดา นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังออกมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ในวันนี้ 20-21 ตุลาคม 2567 แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดระนองและพังงา พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช บุรีรัมย์ นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม เฝ้าระวังฝนตกหนัก ปริมาณตั้งแต่ 35.1 มิลลิเมตรถึง 90 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก นครราชสีมา ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง พัทลุง สตูล ยะลา กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี นอกจากนั้นแล้ว กรมอุตุยังออกมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของสภาพอากาศแปรปรวน บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 20-21 ตุลาคม เฝ้าระวังจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะแรก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ 20 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือ แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดนครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง บริเวณพื้นที่ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา ส่วนในวันพรุ่งนี้ 21 ตุลาคม 2567 ภาคกลาง บริเวณพื้นที่กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ชลบุรี และระยอง ภาคใต้ บริเวณพื้นที่เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนคลื่นลม บริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง คลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ซึ่งภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครราชสีมาและบุรีรัมย์ ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด กรุงเทพมหานครฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรและสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนองและพังงา และหลังจากนี้เป็นต้นไป บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในวันนี้ 20-22 ตุลาคม ซึ่งจะเป็นช่วงที่มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนกลาง ซึ่งจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุม บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคตะวันออก ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร อ่าวไทยคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝน ส่วนบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น 20 ตุลาคม เริ่มแผ่ลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาแล้วนะครับ ปกคลุมบริเวณสปป.ลาว จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนในระยะแรก หลังจากนั้นฝนจะลดลงหลังจาก 22 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งจะทำให้มีอากาศเย็นลง บริเวณยอดดอยยอดภูจะเริ่มสัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาว แต่นะครับ ยังอาจจะมีฝนได้บางพื้นที่บริเวณภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก 23-29 ตุลาคม ประเทศไทยทางตอนบนฝนจะลดลงนะครับ อากาศจะเริ่มเย็นลง ลมทิศเหนือจะพัดเข้ามาปกคลุม บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนต่อเนื่อง ฝนฟ้าคะนองปานกลางถึงหนักนะครับ ในบางพื้นที่ ขอให้ระวังกันอย่างใกล้ชิด ส่วนพายุบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ ซึ่งก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ ทิศทางไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ขอให้ติดตามเป็นระยะอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ